สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กับ Porjai TV นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปนู่นเลยครับตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าอยากจะนำเสนอให้เห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมในพื้นที่บ้านโนนทองตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือครับหลังจากที่ทีมงานนะครับแล้วก็ทางปภ.จังหวัดขอนแก่นรวมถึงทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอหนองเรือเองได้ออกสำรวจความเสียหายจากน้ำท่วมก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณสักต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมจากนั้นครับคณะเองเนี่ยได้เดินทางเข้าไปเยี่ยมและก็ให้กำลังใจเจ้าของสวนแคคตัสแห่งหนึ่งครับซึ่งมีชื่อสวนว่าสวนแคคตัสกลิ่นดิน ตั้งอยู่ที่บ้านโนนทองครับคุณผู้ชมสวนแคคตัสแห่งนี้ถูกน้ำท่วมถนนในพื้นที่บ้านครับพื้นที่สวนด้วยที่ปลูกแคคตัสกว่า4ไร่ เนี่ยคุณผู้ชมสภาพต้นแคคตัสที่จมน้ำครับได้รับความเสียหาย และก็เจ้าของสวนเนี่ยต้องเร่งขนย้ายออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยครับ เจ้าของสวนแคคตัสแห่งนี้นะครับชื่อว่านางสาวลลิดาน้อยโนนทองครับอายุ 25 ปี บอกว่าทำสวนแคคตัสเนี่ยมานานกว่า 7 ปีแล้วครับทำการเพาะและก็ส่งขายให้กับลูกค้าทั้งในและต่างประเทศนะครับ โดยขายทั้งในออนไลน์ครับแล้วก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนแคคตัสบ้านๆราคาเบาๆ โดยมีแคคตัสบางชนิดนะครับที่มีการซื้อขายราคาสูงก็คือแมมมิราเรีย ยิมโนคาริเซียม เอสติเคียม แต่เมื่อมวลน้ำที่มาจากจังหวัดชัยภูมิไหลเข้ามาในพื้นที่เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับทำให้ตัวเองเนี่ยเก็บแคคตัสไม่ทันครับจมน้ำเสียหายสูญหายเน่าเสียด้วยนะครับรายได้ไปกว่า 10 ล้านบาท เมื่อน้ำลดเนี่ยจึงได้รีบมายกพื้นนะครับที่ปลูกสูงขึ้นจากพื้นประมาณ 1 เมตร แล้วก็เมื่อน้ำท่วมในครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับเก็บแคคตัสได้บางส่วนเพื่อขนย้ายไปไว้ที่บ้านพ่อแม่ครับเขาบอกว่าบางส่วนเนี่ยก็ต้อง บางส่วนมันก็เปื่อยและก็ตายไปไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์หรือว่าส่งขายได้อีกความเสียหายครั้งนี้เขาก็เลยตีประเมินอยู่ที่หลายล้านบาทเช่นกันครับ ขณะที่ทางด้านนายวีระเพชรวิเศษนะครับผู้ช่วยหัวหน้าหมวดทางหลวงหนองเรือบอกว่า ได้ออกสำรวจถนนในพื้นที่รับผิดชอบก็ไปพบนะครับว่าถนนสายหนองเรือภูเวียงที่บริเวณพื้นที่บ้านนนทองเนี่ยถูกน้ำท่วมบางจุด ถนนพังครับขอบถนนถูกน้ำกัดเซาะเป็นหลุมรถที่สัญจรผ่านไปมาลำบากซึ่งจะทำการเร่งพิจารณาซ่อมแซมเพื่อที่จะให้ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้รับความสะดวกและก็ปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามวลน้ำก้อนนี้ก็ได้มีการไหลเข้าสู่เขื่อนอุบลรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าก็ทิ้งความเสียหายและก็ร่องรอยของความเสียหายไว้โดยเฉพาะเจ้าของสวนแคคตัสแห่งนี้ที่ต้องบอกว่าน้ำมาเร็วและก็มากจริงๆนอกจากนี้พ่อแม่พี่น้องทำการเกษตรนาข้าวตอนนี้หลายพื้นที่หลายพันไร่ครับคุณผู้ชม ได้รับความเสียหายซึ่งข้าวเนี่ยกำลังออกรวงตั้งท้องพร้อมที่จะใกล้ๆการเก็บเกี่ยวในระยะนี้ ต้องบอกว่าน้ำตานองหน้าแล้วก็ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับปีนี้นะเพราะว่าน้ำมันมาเร็วและแรงจริงๆยังไงก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้เร่งสำรวจแล้วก็จะให้การช่วยเหลือในลำดับต่อไปนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือก็ต้องส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบให้มีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะครับ